ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่2ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่9 ปาปวรรควรรณนา เรื่องที่4 เมื่อบาปยังไม่ให้ผล พระพุทธภาษิต ปาโปปิปัสสติภัทรัง ยาวะปาปังนะปัจจติ ยะถาจะปัจจติปาปัง อะถะปาปานิปัสสติ ภัทโทปิปัสสติปาปัง ยาวะภัทรังนะปัจจติ ยะถาจะปัจจติภัทรัง อะถะภัทรานิปัสสติ คำแปล เมื่อบาปยังไม่ให้ผล คนบาปย่อมเห็นบาปเป็นเรื่องดี แต่เมื่อใดบาปให้ผล เมื่อนั้นเขาย่อมเห็นบาปเป็นบาป เมื่อกรรมดียังไม่ให้ผล คนดีอาจมองเห็นกรรมดีเป็นบาปไปได้เหมือนกัน แต่เมื่อใดกรรมดีให้ผล เมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีเป็นกรรมดี อธิบายความ ในชีวิตมนุษย์มีเรื่องอำพรางอยู่มาก หลุมพรางในชีวิตก็มีอยู่มาก ทำให้คนผู้มีปัญญาน้อยหลงผิด ไม่เข้าใจและตกลงไปในหลุมพรางของชีวิตนั้น บาปบุญ ความชั่ว ความดี อันมีส่วนเกี่ยวพันกับความสุข ความทุกข์ของคนนั้น มีความสลับซับซ้อนอยู่เป็นอันมาก ยากที่จะเข้าใจให้ถูกต้องตลอดด้วยความรู้ความคิดธรรมดา ดวงจิตเป็นเหมือนบ่อลึกที่มีวัตถุต่างๆทับถมลงไปมากทุกวัน วัตถุที่กล่าวนี้คืออารมณ์ และผลแห่งการกระทำต่างๆของบุคคลผู้นั้น เก็บสะสมอยู่ในบ่อลึกคือดวงจิตทั้งสิ้น กรรมต่างๆที่บุคคลทำแล้วทั้งทางกายวาจาและใจ เมื่อให้ผล ย่อมให้ผลตามจังหวะของตนที่สุกงอมเต็มที่แล้ว ส่วนกรรมที่ทำใหม่อาจยังไม่ให้ผลเพราะยังไม่ถึงคราว คนที่กำลังทำความชั่วอยู่อาจได้รับความสุขความเจริญ ความมั่งคั่งสมบูรณ์ เพราะกรรมดีในปางก่อนที่เขาเคยทำไว้กำลังให้ผล ส่วนกรรมใหม่ที่เขากำลังทำอยู่ยังไม่พร้อมที่จะให้ผล ทำให้คนผู้นั้นเข้าใจผิดไปว่า เพราะกรรมชั่วที่ตนกำลังกระทำอยู่นี่เอง ตนจึงมีความสุขความรุ่งเรือง นี่คือหลุมพรางอันล่อให้บุคคลผู้นั้นก้าวลึกลงไปในห้วงเหวแห่งความชั่วร้าย เขาสร้างกรรมชั่วมากขึ้น มีความลำพองใจมากขึ้นว่า กรรมชั่วหามีผลชั่วจริงไม่ แต่เมื่อกรรมดีที่เขาเคยสร้างไว้หมดกำลังลง กรรมชั่วเริ่มให้ผล เขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าบาปก็คือบาป แต่สุดแก้ไขเสียแล้ว ในทำนองเดียวกัน คนที่กำลังทำกรรมดีอยู่ แต่กลับได้รับความทุกข์ทรมานบางอย่างทั้งทางกายและทางใจ เขาผู้มีญาณน้อยย่อมพิศวงว่า เหตุไฉนกรรมดีจึงให้ผลเป็นทุกข์ หาได้มีญาณไกลไปไม่ว่าความทุกข์ที่ได้รับอยู่นั้น หาใช่ผลของกรรมดีที่ทำไม่ แต่เป็นวิบากแห่งกรรมชั่วในปางก่อนของตน กำลังได้จังหวะให้ผล เมื่อไม่มีญาณอันถูกต้องเช่นนี้ ย่อมมีทุกข์โทมนัสเพิ่มขึ้นอีก มีความหดหู่และถอยความเชื่อมั่นในหลักธรรมเรื่องกรรมและผลของกรรม เห็นไปว่ากรรมดีหามีผลดีจริงไม่ แต่เมื่อวิบากแห่งความชั่วในอดีตให้ผลพอสมควรและเพลากำลังลงแล้ว กรรมดีบางอย่างที่เขาเคยทำไว้ได้โอกาสให้ผล ความสุขความเจริญเกิดขึ้นแก่เขา เขาจึงได้เห็นกรรมดีเป็นกรรมดี ยิ้มได้มีความเชื่อมั่นในหลักธรรมเรื่องกรรมและผลของกรรม รู้แจ้งดังนี้แล้วเมื่อประสบทุกข์ก็ไม่ควรซบเซาจนเกินไป ไม่ควรหมดกำลังใจในการประกอบกรรมดี เมื่อคราวสุขก็ไม่ควรเพลินจนเหลิงจนเป็นประมาท ควรมีสติและญาณควบอยู่กับการดำเนินชีวิตเสมอ เรื่องของกรรม ชีวิต ความสุข ความทุกข์ เป็นเรื่องสลับซับซ้อน มีแง่เงื่อนมาก ต้องพิจารณาด้วยปัญญาและญาณอันละเอียดอ่อน แต่ขอให้เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พัวพันอยู่กับชีวิตตลอดเวลา จนกว่าบุคคลผู้นั้นจะบรรลุธรรมอันสูงเยี่ยม คืออรหัตผลและดับชีวิตลงทุกอย่างก็จะดับไปหมด พระพุทธภาษิตข้างต้นนี้พระศาสดาตรัสที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภท่านอนาถปิณฑิกะมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ท่านผู้นี้เป็นเศรษฐีใหญ่เมืองสาวัตถี ใจกว้างช่วยเหลือคนยากจนและคนทั่วไป จนได้นามว่าอนาถปิณฑิกะ แปลว่าผู้มีก้อนข้าวเพื่อคนอนาถา เศรษฐีเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างไม่คลอนแคลน เป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน จ่ายทรัพย์สร้างเชตวนารามถึง54โกฏหรือ540ล้าน เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่เชตวนาราม ท่านเศรษฐีจะไปสู่ที่บำรุงวันละ3เวลา เวลาเช้าให้คนถือข้าวต้มไปเพื่อถวายพระศาสดาและภิกษุสงฆ์ ตอนกลางวันให้คนถือเนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง เป็นต้น ตอนเย็นก็มีระเบียบของหอมไป มิได้เคยไปวัดมือเปล่าเลย เพราะเกรงว่าภิกษุและสามเณรจะพึงแลดูมือว่าเศรษฐีมีอะไรติดมือมาบ้างหนอ เศรษฐีถวายทานรักษาศีลอย่างนี้ทุกวัน ติดต่อกันเป็นเวลานานปี จนกระทั่งยากจนลง นอกจากจะหมดสิ้นทรัพย์เกี่ยวกับการทำบุญในพระพุทธศาสนาแล้ว พวกพ่อค้าที่กู้หนี้ของเศรษฐีไปถึง 18 โกฏหรือ 180 ล้านก็ไม่ยอมใช้คืน นอกจากนี้ทรัพย์ของตระกูลอีก 18 โกฏที่ฝังไว้ใกล้แม่น้ำ เมื่อฝั่งพังลงเพราะน้ำเซาะทรัพย์นั้นก็จมลงในมหาสมุทร เศรษฐีแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวด้วยประการฉะนี้ ถึงกระนั้นท่านเศรษฐีก็ยังบริจาคทรัพย์เลี้ยงภิกษุสงฆ์อยู่ทุกวัน แต่ไม่อาจถวายอย่างประณีตได้ ถวายได้เพียงข้าวปลายเกวียน หรือข้าวหักป่น และน้ำผักดอง วันหนึ่ง พระศาสดารับสั่งถามเมื่อท่านเศรษฐีไปเฝ้าว่า บัดนี้ยังให้ทานอยู่หรือ เศรษฐีทูลตอบว่ายังให้อยู่ แต่ไม่อาจให้อย่างประณีตได้เพราะยากจนลงมาก ถวายได้เพียงข้าวปลายเกวียนกับน้ำผักดองเท่านั้น พระศาสดาจึงตรัสว่า คหบดี ท่านอย่าคิดว่าทานของท่านเศร้าหมอง เพราะเมื่อจิตประณีตแล้วทานที่ถวายชื่อว่าประณีตด้วยหาเศร้าหมองไม่ อันหนึ่ง ท่านถวายทานแด่พระอริยเจ้า มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขย่อมมีอานิสงส์มาก ส่วนตถาคตเอง สมัยเมื่อเป็นเวลามพราหมณ์ได้ให้ทานเป็นอันมากแก่ชาวชมพูทวีป แต่ไม่ได้ทักขิไณยบุคคลเลย แม้เพียงพูดถึงพระรัตนตรัยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ ทักขิไณยบุคคลเป็นสิ่งหายาก ดังนี้เป็นต้น หมายเหตุทักขิไณยบุคคลคือผู้ควรรับของทำบุญ ครั้งนั้นเทวดาตนหนึ่ง ซึ่งสถิตอยู่ประจำที่ซุ้มประตูที่สี่ของบ้านเศรษฐี เห็นเศรษฐียากจนลงแล้วใคร่จะเตือนด้วยความสงสาร จึงเข้าไปหาเศรษฐีในห้องนอนยามราตรี ยืนอยู่ในอากาศ เศรษฐีเห็นเทวดาแล้วถามว่า ท่านคือใคร ข้าพเจ้าเป็นเทวดาสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูที่สี่ของบ้านท่าน มาเพื่อขอเตือนท่าน เชิญท่านพูดเถิด เศรษฐีกล่าว เทวดาจึงกล่าวว่า เศรษฐี ท่านไม่ได้เหลียวแลถึงการภายหน้าภายหลังเลย ให้ทานในศาสนาพระสมณะโคดมจนสิ้นเนื้อประดาตัว บัดนี้ท่านยากจนลงมาแล้วยังจะไม่หยุดการจ่ายทรัพย์ให้ทานอันเปล่าประโยชน์นั้นอีกหรือ หากท่านยังจ่ายทรัพย์อยู่แบบนี้ ท่านจะไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรอยู่ในกาลไม่นานนัก การให้ทานแก่พระสมณะโคดมและสาวกของพระโคดมนั้น มีประโยชน์อะไร อย่างไร หากมีอานิสงส์มากจริง อย่างที่พระสมณะโคดมว่า ท่านก็ไม่ควรจะยากจนลง ยิ่งทำบุญก็น่าจะยิ่งรวยขึ้น ขอให้ท่านเลิกบริจาคเกินกำลังของตน แล้วรีบขวนขวายทำงาน สะสมกองทรัพย์ให้มั่งคั่งเหมือนเดิมเถิด นี่คือโอวาทที่ท่านต้องการให้แก่ข้าพเจ้าหรือ เศรษฐีถาม ใช่เศรษฐี เทวดาตอบ ถ้าอย่างนั้นท่านออกจากบ้านของข้าพเจ้าไปเสียเถิด คนอย่างท่านตั้งร้อยตั้งพันก็มิอาจจะทำให้ข้าพเจ้าหวั่นไหวได้ ท่านพูดคำไม่เหมาะไม่สมควรมากทีเดียว ท่านออกไปจากเรือนของข้าพเจ้าเร็วๆเถิด อย่าอยู่อีกต่อไปเลย เทวดาถูกเจ้าของบ้านผู้เป็นอริยสาวกรุกรานเช่นนั้นมิอาจดำรงอยู่ได้ จึงต้องพาลูกออกไปเที่ยวเร่ร่อนหาที่อยู่ประจำไม่ได้ เพราะที่อยู่หายากเห็นลำบากเช่นนั้น จึงใคร่จะให้เศรษฐีอดโทษแล้วกลับเข้าอยู่ในที่เดิม จึงไปหาเทพบุตรผู้รักษาพระนคร ขอร้องวิงวอนให้ไปกับตนเพื่อขอโทษเศรษฐี แต่เทพบุตรผู้รักษาพระนครไม่กล้าไป บอกให้เทวดานั้นไปหาเทวดาผู้มีศักดิ์สูงอื่นๆ เทวดาจึงไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่ก็ไม่สำเร็จประโยชน์ จึงไปหาท้าวสักกะเทวราชจอมเทพ วิงวอนให้ท้าวสักกะไปพูดกับเศรษฐี เพื่อให้ที่อยู่แก่ตน เพราะเวลานี้ตนและลูกหาที่อยู่อาศัยไม่ได้ เที่ยวระหกระเหิน ท้าวสักกะตอบว่าไม่อาจไปพูดกับเศรษฐีได้ แต่จะออกอุบายให้อย่างหนึ่ง คือให้เทวดานั้นปลอมเพศเป็นเสมียนของเศรษฐี ถือหนังสือสัญญาเงินกู้18โกฏที่พวกพ่อค้ายืมไป เก็บเงินเหล่านั้นให้ได้คืนมาทั้งหมด ให้ไปเอาทรัพย์ที่จมอยู่ในมหาสมุทรอีก18โกฏและทรัพย์อีก18โกฏอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งหาเจ้าของไม่ได้อยู่ในที่แห่งหนึ่ง รวบรวมมาให้เศรษฐีทั้งหมด บรรจุให้เต็มห้องที่ว่างเปล่า เมื่อทำทัณฑกรรมอย่างนี้แล้วจงเข้าไปขอขมาเศรษฐี เทวดาทำตามคำแนะนำของท้าวสักกะครบถ้วนทุกประการแล้วเข้าไปหาเศรษฐีและกล่าวว่า ข้าพเจ้าคือเทวดาอันธพาลซึ่งสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูที่สี่ของบ้านท่าน คำใดอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วในสำนักของท่านเพราะความอันธพาล ขอท่านจงอดโทษคำนั้นแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำทัณฑกรรมแล้วด้วยการรวบรวมทรัพย์54โกฏมาบรรจุไว้เต็มห้องของท่านตามบัญชาของท้าวสักกะ ข้าพเจ้าเมื่อไม่ได้ที่อยู่ย่อมลำบาก เศรษฐีคิดว่าเทวดานี้รู้สึกโทษของตนแล้วเราควรอดโทษแก่เขา แต่จะนำไปเฝ้าพระศาสดาให้พระองค์ทรงอดโทษก่อนแล้วเราจักอดโทษในภายหลัง ดังนี้แล้วนำไปเฝ้าพระศาสดา เทวดาหมอบลงแทบยุคลบาทแห่งพระพุทธองค์ กราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบพระคุณของพระองค์ ได้กล่าวคำอันชั่วช้าเพราะความอันธพาล ขอพระองค์จงอดโทษคำนั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วย ดังนี้แล้วให้พระศาสดาอดโทษ และขอให้เศรษฐีอดโทษภายหลัง พระศาสดามีพระประสงค์จะโอวาทเศรษฐีและเทวดาเรื่องวิบากแห่งกรรมดีและกรรมชั่ว จึงตรัสว่า ดูก่อนคหบดี คนบาปในโลกนี้ย่อมเห็นบาปว่าดี เมื่อบาปยังไม่ให้ผล คนทำกรรมดีก็เห็นกรรมดีเป็นชั่ว เมื่อกรรมดียังไม่ให้ผล แต่เมื่อใดกรรมให้ผล เมื่อนั้นคนบาปย่อมเห็นบาป คนทำกรรมดีย่อมเห็นอานุภาพแห่งกรรมดี ดังนี้แล้วทรงแสดงธรรมให้ยิ่งขึ้นไปว่า ปาโปปิปัสสติภัทรัง เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น จะวินิจฉัยเรื่องเทวดาในที่นี้สักเล็กน้อย บางท่านอาจเชื่อว่าเป็นเทวดาจริง คืออุปัติเทพ บางท่านอาจลงสันนิษฐานว่าเทวดาที่กล่าวถึงในที่นี้ น่าจะเป็นคนเฝ้าประตูมากกว่า เมื่อถูกไล่จึงต้องพาลูกเต้าระเหเร่ร่อนไป ไม่มีที่พักอาศัย ซุ้มประตูใหญ่ๆของบ้านคนใหญ่คนโตในอินเดียนั้น คนอาศัยอยู่ได้หลายคน เก็บของก็ได้มาก บางแห่งซุ้มประตูเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง เก็บของก็ได้ นอนพักก็ได้ เคยเห็นซุ้มประตูหลายแห่ง พวกเฝ้าประตูปีนขึ้นไปนอนบนซุ้มประตูเมื่อหมดเวรยามของตนแล้ว เมื่อคนเฝ้าประตูนั้นถูกไล่ก็ไปเที่ยวหาคนใหญ่คนโตให้ช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครกล้าช่วย หรืออาจถือเป็นธุระไม่ใช่ก็ได้ จนไปถึงคนใหญ่ที่สุดคือพระเจ้าแผ่นดิน ท่านผู้นั้นออกอุบายให้ เรื่องไปติดอยู่ที่ว่าหากเป็นเพียงคนเฝ้าประตูเท่านั้น จะมีอานุภาพอย่างไร ในการไปรวบรวมหนี้สินที่เขากู้ยืมไปมาได้หมด เอาทรัพย์ที่จมอยู่ในมหาสมุทรมาได้ และยังมีอานุภาพนำทรัพย์ที่ไม่มีเจ้าของอีก 18 โกฏมาให้เศรษฐีอีก รวมทรัพย์ที่นำมาได้ด้วยอานุภาพของท่านผู้นั้นถึง 54 โกฏหรือ 540 ล้าน คนมีสติปัญญาความสามารถขนาดนี้จะมาอยู่เป็นคนรับใช้เฝ้าประตูเขาอยู่ทำไม อานุภาพอย่างนี้น่าจะเป็นอานุภาพของเทวดาจริง ใครจะเชื่ออย่างไรก็สุดแล้วแต่จะพิจารณาน้อมใจเชื่อ กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ